บางคนอยากเริ่มต้นลงมือทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ แต่หลายคนก็กลัวผิดพลาด กลัวล้มเหลว จึงไม่ลงมือทำสักที ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังเป็นแบบนี้อยู่ เรื่องเล่าเรื่องนี้อาจช่วยเตือนสติคุณ หากคุณจับเอาผึ้งใส่ขวด และจับแมลงวันใส่อีกขวด จากนั้นค่อยๆวางขวดให้นอนลง โดยหันก้นขวดไปทางหน้าต่างที่มีแสงสว่าง คุณจะพบว่าผึ้งพยายามที่จะบินออกทางก้นขวด จนกระทั่งมันตายจากการขาดอากาศและขาดอาหาร ในขณะที่แมลงวันจะสามารถบินออกมาทางฝั่งคอขวด ที่อยู่ตรงข้ามกับก้นขวดที่หันไปทางหน้าต่าง ทำไมถึงเป็นแบบนั้น นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าผึ้งเป็นสัตว์ที่ฉลาด พวกมันรู้ว่าการบินไปในทิศทางที่มีแสงสว่าง จะเป็นทางออกจากรังจากโพรงไม้ แต่เมื่อต้องมาอยู่ในขวด ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ผึ้งไม่เคยเผชิญมาก่อน มันก็ยังคงเชื่อในความคิดแบบเดิมที่มีมาตลอดคือ ต้องบินออกทางแสงสว่างเท่านั้น แต่สำหรับแมลงวันมันเป็นสัตว์ที่ไม่มีความคิดเป็นตรรกะ ดังนั้นเมื่อถูกจับไว้ในขวดมันจึงบินชนผนังขวด จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งจนในที่สุดมันก็พบทางออก การทดลองนี้แสดงให้เห็นว่า คนที่ฉลาดรู้มากก็มีโอกาสที่จะล้มเหลวได้ ในขณะเดียวกันคนที่ไม่ฉลาดก็อาจประสบความสำเร็จ จากการลองทำในสิ่งที่แตกต่างไปเรื่อยๆได้เช่นกัน โลกยุคนี้พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว บางทีเราต้องรู้จักคิดนอกกรอบบ้าง หัดเปลี่ยนวิธีคิดบ้าง ความรู้เดิมที่พาเรามาถึงวันนี้ได้ ไม่ได้แปลว่ามันจะพาเราไปถึงวันพรุ่งนี้ได้ ความรู้เดิมที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในอดีต ไม่ได้แปลว่าจะทำให้เราประสบความสำเร็จในปัจจุบันและอนาคตได้ เรียนรู้จากความผิดพลาด ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น แล้วเราจะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างที่ใจต้องการ หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน ผมจะทำคลิปความรู้และแรงบันดาลใจดีๆมาแบ่งปันทุกคนอย่างสม่ำเสมอ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไปอาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ